สวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ เช้าวันเสาร์ ที่ 15 กรกฎาคมครับผม เพิ่งจะตื่นนอนครับผม ยังไม่ได้ล้างหน้าในสดมากเลย เพียวเลยครับ มาชมบรรยากาศตอนเช้าครับ เช้านี้ก็ นะมันจะเห่าอะไรมัน เสียงนกครับ นกเขาลงมาเยอะเลยครับวันนี้ นกเขาทั้งกระรอกทั้งอะไร เลยครับ นกเล็ก จะพาออกมาเดินนิดนึงครับผมเพื่อจะมาครับเช้าๆเลยครับเงียบสงบดีเหมือนกันครับ ฟังเสียงนกธรรมชาติครับผม เมื่อคืนก็เดินตะเวน ทั่วๆเลยครับส่องดูนก ก็เจอครับเจอเยอะอยู่นกเขา ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาครับส่องเดินดูส่องดูส่องนั่นส่องนี่ ดูนกดูไก่ว่าไก่มันนอนตรงไหนนอนนี่นั่นมันนอนสูง อยู่ ในป่ารกด้วยครับผมไม่กล้าเข้าครับผมว่าเพราะ ที่นี่มันมีจงอาง จงอางมันนอนหมายังไม่กล้าเข้าเลยครับตรงไหนที่หมาไม่เข้าเราก็ไม่เข้าเหมือนกันครับ เมื่อคืนก็เจอนกเขาอยู่ประมาณสัก 6-7 คู่ครับ นอนที่สูงมองดู หน้าตายังบวมนะครับผม ตื่นมาก็เดินออกมาเลยครับ มาอัดวิดีโอให้ดูเนาะ ป่าก็จะยังเป็นป่ายังไม่ได้ตัดครับยังทึบอยู่เลยมีฝั่ง นี้ ที่จะโล่งๆนิดนึงครับก็โล่งไม่สุดครับโล่งได้แค่นั้นประมาณสัก ไร่2ไร่ ฝั่งนี้ยังครับเดินที่ยังสบแล้วครับ ถึงเสียงเท้าเรา เดี๋ยวเราเดิน ใบไม้มันหนามากแล้วก็กิ่งมันหนาอย่างเนี้ยส่วนเป็นสวนขนุนครับตรงนี้ มีลูกติดลูกมาก็กระรอกครับ สัตว์ป่ากิน ลูกนิดนึงไม่ได้ครับอย่างเงี้ย นะครับ นี่ครับ ลูกปุ๊บ กระรอกกระแตลงแทะหมดครับสวน ถ้าสมมติว่าจะทำจริงๆอ่ะ ต้องกำจัดศัตรู พวกนี้ออกให้หมดครับแต่มันเยอะเกินครับกระรอกนี่โหวิ่งกันซ้ายเลย สวยงามไหมก็สวยงามครับ กระรอกขาวกระรอกเผือก แต่ถ้าปลูกผลไม้นะไม่ได้กินแน่นอนครับผม ก็คงต้องหาวิธีครับใช้ กับดงกับดักครับมันวิ่งตามสายไฟมันแทะแม้แต่สายไฟมันก็แทะครับผม ปีนขึ้นบนต้นบนเสาอย่างเงี้ยขึ้นไปข้างบนเนี่ย มันแทะได้เลย ก็มันเยอะเกินนะ เช้านี้ก็ตื่นมาก็6 โมงนิดๆครับผมอากาศดีๆครับนอนก็หลับเพลินครับนอนหน้ารถเหมือนเดิมครับผม เปิดกระจกนิดนึงยุงไม่มีครับ มีก็มีน้อยแล้วก็เปิด ลากสายไฟเข้าไปแล้วก็พัดลม เปิดพัดลมขึ้น ก็หลับสบายครับผม มารอบนี้ก็ไม่เอาเต็นท์มาครับมาก็เกะกะรอบที่แล้วก็นอนในรถเหมือนเดิม แต่ทำงานวันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับเหลืออยู่นิดนึงเดี๋ยวไปปีนเสาไฟ อีกต้นหนึ่งก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว นะฮะเดินดูชมสวนครับ วันนี้ตื่นสายนิดนึงกระรอกมันน่าจะลงไปแล้วล่ะ ไม่ทันได้ดูมันเนาะ มะม่วงก็ไม่ติดลูกครับไม่มีผลไม้เนี่ยถือว่าน้อยมากเลย จะมีก็ มะละกอแถบนู้นครับ ยังเห็นลูกอยู่ไม่รู้จะทันกระรอกหรือเปล่าแต่ยังเขียวอยู่ นะดูครับทึบไม่ทึบ ตอนนี้มีมะม่วงลูกเล็กๆติดอยู่นิดนึงครับ ก็เดี๋ยวสอยไปสักลูกสองลูก ลูกไม่โตครับ มาแล้วก็เอาซะหน่อยเดี๋ยวดูก่อนดูลูกใหญ่ๆครับ มีหรือเปล่าไม่รู้ข้างบนอ๋อมีข้างบนมีไม้สอยด้วย ตรงนี้ก็น่าจะพอกำแกมก็เนี่ยครับถ้ามันโล่งมันเตียนอย่างนี้มันก็น่าจะก็ดูดีขึ้นเยอะมีแต่ ผลไม้รากไม้ทั้งนั้นเลยแถวนี้ มีผึ้งโพรงด้วยตรงนี้ ครับเดี๋ยวใส่มะม่วงสักลูกสองลูกก่อนครับผมเดี๋ยว ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะจะถ่ายทำบรรยากาศให้ดูให้ดูฝั่งโน้นครับ ที่ติดกันก็ไร่ข้าวโพดครับยาวตั้งแต่ถนนมาเลยครับยาวสุดเหมือนกันครับเป็นทั้งบริเวณเลยครับนั่นก็จะเป็นทิวเขาครับ มองในกล้องก็อาจจะดูไกลครับไม่ไกลครับผม ประมาณสัก น่าจะช่วงนี้น่าจะเป็นวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์ครับ ออกไปเงียบนิดนึงครับผม โอ้ยแมงวันก็มีกวนใกล้โรงหมูครับใกล้ใกล้ฟาร์มหมูแมงวันเยอะครับ ใช้กาวดักมาแป๊บเดียวเต็มกระดาษเต็มแผ่นเต็มแผ่นเลยครับ เสียงกระรอก ก็เด็ดเอา3ลูกครับผมเด็ดมะม่วงมา3ลูก กำลังเปรี้ยวนิดๆครับไม่เปรี้ยวมาก พอได้อยู่ ไม่เห็นกระรอกเลยวันนี้เห็นตัวเดียววิ่งผ่านแป๊บอาจตื่นสายหรือเปล่าไม่รู้ ที่ตื่นมา ดูครับร่องรอยแทะ รอยกระรอกแทะทั้งนั้นเลย ร่องรอย ก้านขั้วขนุนเนาะตอนที่มันติดลูกนะ โดนกินหมดครับโดนแทะกัดมากำลังหามนิดนึงมันก็จัดการแหละ วันนี้เราก็เหลือซุ้มเนี่ยครับผม ซุ้มนี้ปีนเสาไฟต้นนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นข้างหน้านิดนึงมีเสาไฟอีกต้นหนึ่งครับ แล้วก็ลากสายมาต้นสะเดาข้าง ตรงกลางไม้หินอ่อนครับมีต้นสะเดาเล็กอยู่ต้นหนึ่ง นั่งกินกาแฟ พักผ่อนสักพักหนึ่งครับไม่รีบครับวันนี้เดี๋ยวสายหน่อยค่อยอาบน้ำแล้วขึ้นทำแป๊บเดียวครับ ถ้าเผลอทำเสร็จก็นี่เลย มาช่วยลุงจอกนั่นนี่นั่นเดี๋ยวดูขนอิฐขนอะไรช่วยเขากัน ออกกำลังกายนิดหนึ่งครับ ครับตอนนี้ก็9 โมงยังอยู่สภาพเดิมครับผมพอดีมาแก้ไขงานปลั๊กตรงนี้ เสาต้นนี้ครับดิดนี่ครับ เปลี่ยนท่อใหม่แยกท่อใหม่ก็เลยยังไม่ข้าวเช้าก็ยังไม่กินครับผม เหลืองานจุดหนึ่งว่าจะไปปีนให้มันเสร็จเมื่อเช้าก็ หลังจากกลับมาก็ไปเดินสายแล้วก็วางบล็อกไว้แล้วครับที่ซุ้ม โน่นแล้วก็ เดี๋ยวไปปีนเสาให้เสร็จครับทีเดียวแล้วลงมาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็นั่งพักผ่อนช่วยน้องๆนะเขาดูเล็กๆน้อยๆก่อนครับ วันนี้วันพักผ่อนครับเหลือจุดเดียวครับผมเดี๋ยวเดินขึ้นไปเคลียร์ตัวดูความเรียบร้อยของงานแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปส่งนายครับ แล้วเนาะเดี๋ยวแต่งตัว กางเกงขาสั้นเหมือนเดิมครับแต่จะใส่ขาขึ้น ปีนเสาไฟครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ครับผมตอนนี้ก็ กลับแล้วครับตอนแรกว่าจะค้างอีกสักคืนหนึ่งกลับเช้าสายๆหน่อย พอดี มีธุระต้องไปทำครับก็เลยกลับก่อน ก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับเพราะว่าเปิดเพลงไม่ได้ถ่ายหน้างานให้ดูหมดเลย ทุกอย่างเลยเพราะว่าเปิดเพลงกันครับข้างล่างก็เลย เกรงใจนิดนึงก็มาถ่ายในรถแล้วก็ออกไปแล้วครับกลับแล้วบอกลากันครับกลับเลยครับ ไม่มีอะไรครับผมทำงานเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งนายไปแล้ว แล้วก็ออกมาตอนนี้ 11:25 ครับ ถึงบ้านก็ประมาณสักบ่ายสองบ่ายสาม ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้วันเสาร์เนาะ ตอนเช้าก็ครึ้มๆเนาะ ตอนนี้ก็มีแดดขึ้นมานิดนึงครับผมก็กำลังดีครับออกไปขับกลางวันดีกว่า แล้วก็เดินทางกันยาวๆครับผม100 กว่ากิโลครับถึงบ้าน ข้าวโพด นะจะแบบลองมาต้มดู ก็กินได้ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มันฝักอ่อนอยู่ ก็หวานก็หอมมันเหมือนกับ ข้าวโพดทั่วไปครับ จะได้อยู่ เยอะเลยแกมาลองต้ม 2-3 ฝัก ก็ลองชิมมาแกฝักหนึ่งฝักเล็กยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ครับ ยังมัน เนาะมันก็ยังไม่แก่ครับอีกสักเดือน2 เดือนน่าจะเก็บเกี่ยวได้ วัดสว่างอารมณ์ทางแยกหมายเลข334บ้านช่องสาลิกา ไม่เคยครับวิ่งไปเส้นนี้ แต่วิ่งออกเลี้ยวซ้ายดีกว่าครับเพราะต้องไม่ต้องไปติดไฟแดงครับถ้าตรงไปก็ออกเส้นหลักที่เจอไฟแดงเหมือนกันครับผม ว่าจะไปแวะวัดซะหน่อยถ้าได้เข้าไปไม่เข้าดีกว่าครับเดี๋ยว กลับบ้านเย็นครับ ไว้โอกาสหน้ายังคงต้องได้มาอีกครับ ดูแล้วงานน่าจะมีเพิ่มเรื่อยๆเนาะทำบ้านหลังนี้เสร็จก็น่าจะไปบ้านหลังข้างในอีก ก็ บรรยากาศตอนกลางวัน ก็ดีครับเขาล้อมรอบบรรยากาศก็ดีครับวันนี้2 วันนี้มีลม มีอะไรก็ดี ไม่ร้อนไม่อบอ้าวเท่าไหร่ครับยิ่งทำอยู่ข้างล่างก็ไม่ร้อนเลยครับทำงานในร่มทำได้ชิวๆเลย ไม่รีบร้อนเมื่อเช้าก็ไปปีนเสาขึ้นมา เสร็จก็มานั่งกินข้าวกินข้าวเสร็จอาบน้ำก็เคลียร์บิลเคลียร์ งานทุกอย่างแล้วถ่ายรูปส่ง งานไปปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ครับทำรอบนี้ก็ส่งได้เรียบร้อยแล้วบ้าน ก็เหลือรอบต่อไปเนาะการต่อไปยังไม่รู้ว่าจะได้ทำอะไรน่าจะได้ทำอีกหลายอย่างอยู่ครับ สายมงสายเมนน่าจะได้ดึงใหม่ดูเห็นมีโปรแกรมอยู่ว่าจะดึงใหม่ซ่อมเป็น แหลกเหลิกมันก็ผุพังจะตามกาลเวลาแล้วครับกิ่งไม้ล้มพาดมั่งมันหย่อนมันตก แต่ยังไม่มีคำสั่งครับถ้ามีคำสั่งมาก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็เดินทางกลับครับผม คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนครับ เดินทางขับรถยาวๆครับผมก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมมาติดตามก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเจอกัน EP ต่อไปครับผมว่าจะมีอะไรให้ดูอีกเนาะ ก็ขอท่านโชคดีมีความสุขครับผมเจอกัน EP ต่อไปครับผมสวัสดีครับ